Natcha The Explorer จะมีเพลงประจำรายการแล้วค่ะ
Natcha The Explorer สัปดาห์นี้ห้ามพลาดกับภารกิจแต่งเพลงประจำรายการ
เดี๋ยวให้คุณหนุ่มนับก่อนใจเย็นใจเย็น
แต่ก็
รับประกันความสนุกทุกตัวโน้ต
ยิ้มดิ
โดยนักร้องคุณภาพแถวหน้าของวงการเพลง ไอ วีรานุกูล เพลงแห่งภารกิจนี้จะเป็นอย่างไร น่ารัก น่าลุ้น หรือมีลูกเล่นซุกซนขนาดไหน
Natcha Na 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 Natcha Natcha The Explorer ปิ้ง
ติดตามได้ใน Natcha The Explorer วันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน 10 นาฬิกา ทางช่อง 3 Family ช่อง 13 อย่าพลาดนะครับ